สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าอาหารไก่ไข่เสริมโปรตีนจากแหนแดง ซึ่งมีสมาชิกสามคนดังนี้ หนึ่ง นางสาวภัทราธิดาวงศ์กัญญา สอง นายพงศพักมองบุญ และ สาม กับผมนายธิพัฒน์ทวีสินครับ
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันอาหารไก่ไข่จะมีต้นทุนราคาที่แพง โดยเฉพาะวัตถุดิบอาหารไก่ไข่นิยมใช้ปลาป่นหน้ากากถั่วเหลือง ซึ่งปลาป่นหน้ากากถั่วเหลืองจะมีต้นทุนราคาที่แพง ฉะนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อาหารไก่ไข่มีต้นทุนราคาที่แพงครับ พวกเราจึงมีแนวคิดการพัฒนาอาหารไก่ไข่เสริมโปรตีนจากแหนแดง เพื่อลดต้นทุนในการผลิต และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่วัตถุดิบเกษตรกรให้มีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น
การศึกษาคุณสมบัติทางเคมีอาหารไก่ไข่เสริมโปรตีนจากแหนแดง แบ่งการทดสอบได้สองรูปแบบคือ หนึ่ง การทดสอบคุณสมบัติทางเคมี การหาไขมัน เยื่อใยและเถ้า การทดสอบคุณสมบัติทางเคมี การวิเคราะห์โปรตีนที่ศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สอง การทดสอบคุณภาพของไข่ไก่ การแบ่งการทดลองได้ดังนี้ หนึ่ง การวัดค่าสีของไข่ไก่ โดยใช้พัดสีและเครื่องวัดสี การวัดความหนาของไข่ไก่โดยใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ และการชั่งน้ำหนักของไข่ไก่โดยใช้เครื่องชั่งดิจิตอล สูตรการทดลองเราได้แบ่งสูตรการทดลองทั้งหมดเป็น สาม สูตร ได้แก่สูตร A สูตร B และสูตร C พบว่าสูตร A มีค่าโปรตีนอยู่ที่ สิบสองจุดสี่เจ็ด สูตร B สิบสามจุดห้าสาม และสูตร C สิบห้าจุดสองห้า ผลการวิเคราะห์คุณภาพของไข่ไก่ด้วยวิธีต่างๆ เราได้ใช้เครื่องวัดสีในการหาค่าสีของไข่ไก่ โดยหาค่า L star A star และ B star L star คือค่าความสว่างของไข่ไก่ A star คือค่าความเป็นสีแดงของไข่ไก่ และ B star คือค่าความเป็นสีเหลืองของไข่แดง สำหรับไก่ไข่ที่กินอาหารเสริมโปรตีนจากแหนแดง พบว่าไข่ที่ได้อยู่ที่เบอร์สาม ซึ่งใกล้เคียงกับเบอร์สองตามท้องตลาดครับ
จากการศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่าง นายสุมนชาติ แสงปัญญา ปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี และนายสัตวแพทย์อุเทน หมั่นจิต กรมปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี ผู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตว์ประเภทต่างๆ มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด
และนี่คือผลิตภัณฑ์ของพวกเรา ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าอาโปรตีนอัตซอนล่าอาตัวได้ย่อมาจากอาชีวศึกษา โปรตีนอัตซอนล่าคือ โปรตีนที่ได้จากการใส่แหนแดงอาโปรตีนอัตซอนล่าจัดจำหน่ายในราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท ช่องทางการจัดจำหน่าย เพจอาโปรตีนอัตซอนล่าไลน์พงศพักอินสตาแกรมพงศพักมองบุญ